วันนี้ครูจะมาให้ ห้า ความลับของคนที่สร้างตัวตนแล้วโตเร็วที่คุณต้องรู้ เพราะวันนี้ใครๆก็อยากจะมีตัวตน อยากมี personal brand เพราะถ้าวันนี้คุณไม่มีตัวตน ไม่มี personal brand คุณจะสร้างเงินไม่ได้ คุณจะหายไปจากวงการ หนึ่ง คนที่สร้างตัวตนโตเร็ว เขาจะโฟกัสที่คุณค่า ไม่ใช่ยอดวิว คนที่สร้างตัวตนแล้วไม่ปังสักทีคือโฟกัสที่ยอดวิวอย่างเดียว ดังนั้นคนที่สร้างตัวตนแล้วโตเร็ว เขาจะโฟกัสที่การให้ประโยชน์ให้คุณค่า ไม่ใช่โพสต์เพื่อให้ตัวเองดัง ก่อนที่เขาจะโพสต์ เขาจะถามตัวเองก่อนว่าโพสต์นี้ช่วยประโยชน์อะไรใครได้บ้าง ด้วยการออกมาแชร์เรื่องราว แชร์ประสบการณ์ ให้ความรู้ how to ที่เป็นประโยชน์และช่วยแก้ปัญหาให้กับคนที่มาดูได้ ไม่ใช่แค่ออกมาโพสต์เพื่ออวด สอง สื่อสารง่ายและโดนใจ คนที่สร้างตัวตนแล้วโตเร็ว คุณจะสังเกตเขาไม่ใช่คนที่พูดเยอะ แต่เป็นคนที่พูดน้อยแล้วเข้าใจง่าย สื่อสารโดนใจ ด้วยการใช้ภาษาง่ายๆ ไม่ซับซ้อน หรือใช้ภาษาที่เป็นภาษาถิ่นที่ตรงกับกลุ่มฐานแฟนของเขา ทำให้โดนใจกลุ่มฐานแฟนและทำให้เขาโตเร็ว และที่สำคัญคือใช้พาดหัวที่มันจี้ใจโดนใจ เช่น ห้า สิ่งที่ทำให้ชีวิตคุณพังโดยไม่รู้ตัว เมื่อคุณใช้พาดหัวที่มันจี้ใจมันจะทำให้เขาดูคลิปคุณ และทำให้จำคุณได้ ทำให้คุณโต สาม มีตัวตนที่ชัดเจน คนที่สร้างตัวตนแล้วโตเร็ว เขารู้ว่าเขาคือใคร และเขาต้องการให้คนจำเขาแบบไหน พูดถึงเขายังไง คนที่สร้างตัวตนแล้วโตเร็ว เขาจะเลือกทำเพียงสิ่งเดียว ทำเพียงเรื่องเดียว ไม่ทำหลายอย่างพร้อมกัน เพื่อให้คนจำเขาได้ เช่น แม่บ้านสร้างรายได้ นักธุรกิจสายสุขภาพ สร้างภาพจำให้คนจำคุณเพียงภาพเดียว และใช้คำพูดภาพโทนสีที่สะท้อนถึงตัวตนของคุณทุกโพสต์ เพื่อให้คนที่มาดูคลิปคุณมาเห็นโพสต์คุณจำได้ว่านี่คือสไตล์ของคุณ สี่ โพสต์สม่ำเสมอและต่อเนื่อง เพราะการที่คุณโพสต์สม่ำเสมอ มันจะทำให้คนเห็นหน้าคุณซ้ำๆ เห็นหน้าคุณบ่อยๆ จนจำหน้าคุณได้ และที่สำคัญคืออัลกอริทึมชอบคนที่โพสต์ประจำโพสต์ต่อเนื่อง คลิปของคุณจะถูกดันถูกนำส่งให้คนเห็นเยอะๆ และคนจะติดตามคุณเพราะความต่อเนื่อง ดังนั้นคุณจึงต้องวางแผนการโพสต์อย่างสม่ำเสมอ โพสต์สัปดาห์ละ สามถึงห้า วัน หรือถ้าโพสต์ทุกวันได้ ยิ่งดีด้วยการโพสต์ให้ความรู้สลับกับแรงบันดาลใจ มันจะทำให้คนมาติดตามคุณ ห้า กล้าสื่อสารแบบจริงใจไม่เฟก คนที่สร้างตัวตนแล้วโตเร็ว เขาจะใช้ความจริงใจเป็นจุดขายโดยที่ไม่ห่วงความสมบูรณ์แบบความ perfect กล้าที่จะลงมือทำไม่รอ perfect กล้าเล่าเรื่องความล้มเหลวและบทเรียนของตัวเองที่ได้รับ ถ่ายคลิปแบบง่ายๆแบบธรรมชาติ เพราะคนบนโลกออนไลน์ชอบความเร็ว ดังนั้นคนที่โตเร็วเขาจะถ่ายคลิปง่ายๆ ไม่ต้องรอให้มีฉากมีไฟพร้อม แต่โฟกัสที่คุณค่าที่คนจะได้จากการมาดูคลิปด้วยการให้ความรู้ให้ how to กับเขา ถ้าวันนี้คุณอยากสร้างตัวตนแล้วโตเร็วให้เอาห้าความลับที่ครูไก่โต้งให้ไปลงมือทำแล้วชีวิตของคุณจะเปลี่ยนแน่นอน